นี่ผมแปลงหนุมานเป็นแหวนแล้วเรียบร้อย
โอมคันลุกูจะปลุกหนุมานให้หน้าที่การงานข้าจงรุ่งเรืองทำการสิ่งใดก็ให้สะเทือนถึงเมืองมั่งมีซึ่งเงิน
ตอนนี้ผมยังไม่ใส่ลวดลายอะไรใครอยากได้ลวดลายอะไรมาคุยกับผมได้นะครับไงคุยกัน จะหล่อเป็นโลหะหรือเอาเหมือนต้นแบบมาคุยกัน
ทอง ให้โชคจงหนุน บุญหล่นทับ
นะ
ตกถิ่นแดนใดอย่าได้หม่นมอง
เนี่ยแหวนหนุมาน
บารมีปู่จงคุ้มครองป้องภัย
แต่ถ้าเกิดลาย ผมฉีดให้นะผมเตรียมสายให้แต่ถ้าเกิดฉีดโมมาผมมีค่าใช้จ่ายสังเคราะห์
ลูกที
ใยที่สามารถเป็นยาง แล้วก็ใยที่ แข็งๆได้โอเคครับ แต่ถ้าเกิดหล่อเป็นโลหะนี่คุยกันนะครับผมจะหล่อโบราณให้แต่ ถ้าเกิดจะหล่อเป็นแว็กคุณต้องซื้อเส้นแว็กมาหรือซื้อเส้นหล่อโลหะมาให้ผมนะ ก็ผมไม่มีตังค์นะอยู่1,000 กว่าบาทหรือจะหล่อเป็นเหล็กเลยฉีดเป็นเหล็กเลยก็เส้นอยู่ 20,000 18,000 17,000 แล้วซื้อหัวฉีดให้ผม มาเผื่อด้วยสักโหลหนึ่งด้วยนะ ผมก็ไม่เคยใช้นะไอ้เส้นเหล็กอะเขาบอกว่าใช้ไปอะหัวฉีดมันจะพังไง เพราะมันฉีดไปมันจะเสียดสีเหล็กจะเสียดสีความร้อนฉีดไปมันเสียดสีกัน หัวฉีดมันก็จะบานขึ้นอะไร โอเคครับแหวนหันมาชอบกันไหมครับงั้นโน้ตพักแล้วนะครับจิบเบียร์แล้ว <laughs> พักคอมแล้วใช้ไฟไปเท่าไหร่เนี่ยแต่สอนเสร็จ ใช้ไฟไป 17% เอ้ย 18% ตอนนี้เหลือ 82 จาก 100 ใช้ไฟไป 18% โอเคครับใครหันมันคุ้มครองนะครับ เดี๋ยวลพบุรีบ้านเรา โอเคครับ ชอบกันหรือเปล่า ไปแล้ว นี้ผมมานั่งอยู่บิ๊กซีใหญ่มา เคลียร์หนุมานให้เสร็จนะ วันนี้ต้องเสร็จเศียรหนุมานอยู่ผมใส่จอนหูเข้าไปแล้ว โอเคครับ แต่ดูในแบบแล้วปากล่าง หนุมาน ในคอมนี่จะใหญ่แต่แบบนี่จะเล็กกว่านะ กลางของแบบ แกผมอยู่บิ๊กซีใหญ่เรียอยู่หน้าเมเจอร์อยู่ข้างร้านพี่ปาอยู่ข้างร้านประกันพี่สาวอยู่ในศูนย์อาหาร สอนเสร็จแล้วมาเคลียร์งานเราต่อนั่งจิบเบียร์ไปด้วย โอเคครับ มาลุยหนุมานกันต่อดีกว่าวันนี้จะจบไหมวันนี้ต้องจบดีกว่าหนุมานเนี่ย โอเคครับจะได้ขีดโมโอเคไปดีครับ ปั้นงานอยู่ครับพี่เกด ครับผม
สบายดี
ไปเดียว วาดรูปแล้วก็ปั้นลงใน ตีบัตรแล้วพี่เกด
นี่มึงคือสำนักงานใช่ไหมเนี่ย
ก็สมัครปาติพี่เกดด้วย โอเคครับร้านเพียวเน็ตครับ ลงโปรแกรมมาให้ทุกอย่างเลยครับ
ไม่เห็นแวะไปหา
ก็ติดงานนะพี่เกดติดสอนเนี่ย
อ๋อผมใช้นี่แล้วนะ
อ๋อซื้อมานานแล้วพี่เกด100 กว่าบาทครับพี่เกด
มันง่ายกว่าเมาส์ใช่ไหม
เนี่ยมันอันนี้มันเขียนหน้าจอมันไม่ค่อยไปทันนะแต่พอใช้บอร์ดนี้มันเป็นเร็วกว่าเยอะ
มีปัญหาแล้วก็ไปที่ร้าน
ครับพี่เกดสวัสดีครับ
กินข้าวยัง
กินแล้วครับกินยอดข้าวอยู่พี่เกด
ฮะ
กินยอดข้าวอยู่
เดี๋ยวกินหมดแล้วเนี่ย
ช่วงนี้เทศกาลติดติดหน่อยพี่เกด คิดถึงครับติดอีกที
เออ
โอเคครับเดี๋ยวโน้ตปั้นต่อหนุมาน นี่ครับ พี่เกดนะลงโปรแกรม จนผม สอนผมลงโปรแกรมอะไรทุกอย่างเลยร้านเพียวเน็ตนะลพบุรี โอเคครับเดี๋ยวมาดูหนุมานกัน ตอนนี้ผมปั้นจอนหูเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมจะตัดไป ประกอบกับเศียรหนุมานนะจอนหู โอเคครับตัดกันเลยดีกว่าขอบคุณพี่เสียรีให้นั่งทำครับ มันเป็นเม็ดอะไรเดี๋ยวผมปรับโพลีกอนแล้วก็ลูกๆเลย มันไม่คมเลยวะ นี่ครับอันนี้เป็นการ์ตูนนะไม่แบบว่าพอย่อจอนหูจะเล็กแค่เนี้ย โอเคครับ ได้จอนหูแล้วไปประกอบกันเดี๋ยวมาดูกันนะ จะเหมือนแบบไหมนี่ <laughs> ตอนนี้ผมทาใส่จอนหูหนุมานแล้ว ดูด้านข้างดูดีแต่ดูด้านหน้าไม่เหมือนสิงห์เลยวะ จะปรับไปเรื่อยนะเนี่ยใส่จอนหูสองข้าง คุณลุงสวัสดีครับ
เราไม่ดัน
ครับ เดี๋ยวผมจะปรับปากล่างให้เข้าไปอีก จะต้องดึง ดูด้านข้างก็ดูดีแต่ ดู พอดูด้านหน้ายังไงอยู่หรือว่าต้องใส่ ศีรษะเข้าไปก่อน โอเคครับขอบคุณพี่ซีใหญ่ที่นั่งทำงานครับเดี๋ยวผมทำศีรษะด้านบนแล้วก็ ว่าจะทำให้เอียงหน่อยนะเอียงแบะออกมาเนี่ยแบะมาตรงเนี้ยตรงลูกศรวงกลมเนี่ย เอาเข้าไปมากไปเลยดูแบบ ไม่ค่อยกลางเลยโอ้โหลงมา เนี่ยต้องเอียงอะไรมันต้องเอียงอย่างนี้ อันนี้มันเอียงเข้าอันเดิมเอียงเข้า โอเคครับเดี๋ยวผมปรับกับจอนหูให้เข้าร่องเข้ารอยกัน แล้วทำศีรษะกันได้จบกัน โอเคครับขอบคุณพี่ซีอย่าลุยให้นั่งทำงานครับ หนุมาน มันจะเหมือนแบบไหมนี่ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกัน นี่ผมปรับจอนหูแล้วครับโอ้ดูดีเลย แต่ดูตรงๆผมยังไงไม่รู้โอเคเดี๋ยวผมทำศีรษะเลยแล้วกัน จะได้เสร็จงาน เดี๋ยวอาจจะมาปรับล่าง ปรับ ปากล่างหรือว่าผม จะดึงให้ปากบนบวมขึ้นอีกให้นูนขึ้นอีก ให้ใหญ่ขึ้นจะได้แบบ เอาลองแล้วเนี่ย ลองดึง ปากล่างให้เล็กลง พยายามดึง ก็ได้นะ แต่หนุมานต้องกลมๆใช่ไหม พอปากล่างเล็กโอเคครับเดี๋ยวค่อยมาแก้กันเอารวมๆให้ใส่กัน โอเคครับ เราทำศีรษะหนุมานละ โอเคครับ โอเคมาทำศีรษะหนุมานชฎาท่านเกี้ยวท่านนั้น ก็ทำกระบังหลังของชฎา นะครับจอนหู ขอบคุณพิเศษบุรีครับจอนหูลงตัวละ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยกันสอนกันคนนี้ เหมือนผมอัดบีมเยอะไปเหมือนกันเมื่อวันนี้ โอ้ผมแค่ป.1เองบีมพูดเลยโอ้ผมแค่ป.1เอง แล้วแบบว่าเด็กมหาลัยอ่ะต้องลอกอย่างเงี้ยกันเป็นร้อยๆเป็นพันรูปอ่ะ เนี่ยก็อยากให้บีมทำอย่างเงี้ยแบบเหมือนเด็กมหาลัยเลย ไม่เก่งถูกป่ะกว่าจะโตเข้ามหาลัย ยังไงขอช่างศิลปากรจองตัวบีมได้นะครับหรือโตขึ้นไม่อยากเป็นแล้วนักศิลปะ เป็นนักวิทย์คณิตอะไรเงี้ยเป็นข้าราชการ โอเคครับเรียนรู้ให้หมดแหละเด็กๆโตขึ้นได้เลือกเราได้มีทางเลือกเยอะไง ครับมาลุยชฎากันต่อ คุณวิทยาลุยครับ หนุมานน้องโน้ตมาแล้วครับโอ้ยอย่าทำกำบังหลังก็นี่จบเลยแล้วก็ ทำเส้น อีกเส้นหนึ่งที่เศียรหนุมาน จะมีเส้นเล็กบนศีรษะอีกนิดหนึ่ง ว้ายหนุมานน้องโน้ตมาแล้วครับชอบกันไหมครับศีรษะแต่รู้สึกว่าอยากจะดึงช่วงนี้ดึงเลยดีกว่า ดึงไปแล้วแปลกเลย นั่นไง อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวผมเก็บตรงนี้ก่อน หนุมานมาเยอะจะจบแล้วเสียงหนุมานชอบกันไหมแต่ดูด้านหน้ายังไงอยู่นะเนี่ย <laughs> ดูด้านข้างดูรู้เรื่องอยู่แต่ด้านหน้า ยังไงอยู่ถ้าเกิดดึงออกมามันเป็นสิงเลยเนี่ยข้อตรงนี้เป็นสี่ข้อยืดปากยืดออกเป็นสิงเลยเนี่ยแล้วก็เปลี่ยน เสียงด้านบนเนี่ยเป็นสิงเลยนะแต่ด้านข้างเป็นหนุมานเนี่ยโอเคครับเราปั้นไม่สวยเก่าขอโทษครับเอาให้เด็กขอบคุณวิทยาบรีให้นักปั้นหนุมานเสียงหนุมานจะเสร็จแล้วครับ ไม่ดูไงกันจะเหมือนไหมที่แบบ โอ้ย ตอนนี้ผมทำเกี้ยวบนชฎาไอบนศีรษะท่านแล้วครับเกี้ยวแล้วก็ทำศีรษะท่านแล้ว ตอนนี้ก็เหลือท้ายทอยแล้วครับเป็นกระบังหลังท้ายทอย เริ่มดีกันแล้วก็ ตรง กำบังจรหูนะครับกำบัง ตรงกันเจียกจรนะ ด้านข้างไงดูดีนะดู ใช้ได้เลยด้านหน้าเนี่ยรู้สึกว่า เป็นสิ่งนู้นเนี่ยผมไปพลาดตรงไหนเนี่ย หรือว่าต้องเติมฟันหน้าท่านมาหน่อย โอ เคครับ บางครั้งแบบวาดกับแบบปั้นผม โอเคครับเนี่ยเกี้ยวใส่เกี้ยวเข้าไปแล้ว โอเคครับ ลิ้นเลิ้นมีหมดแล้ว จอนหูมาใส่กระบังหลังกันดีกว่าได้จบงาน ได้พักกินเบียร์โอเคครับขอบคุณพี่เสียบรีให้นั่งทำงานนะโอ้โหได้ศีรษะหนุมานแล้ว ได้จอนหูโอ้ได้ตั้งแต่จอนหูศีรษะหนุมาน โอเคครับ อาจจะทันวันที่13ไหมนี่ <laughs> ฉีดโมมาสัก1,000 องค์แล้วมาวางตรงนี้ <laughs> โอเคครับขอให้หนุมานจะลงจิตใจทุกคนนะครับชอบกันหรือเปล่าครับจอนหู เป็นอะไรผม ทำจมูกท่านใหญ่เกินไปหรือเปล่าไม่กลม ตาม วอลลุ่มกล้ามเนื้อ ปากบนหรือเปล่า เดี๋ยวปรับไปครับแต่ด้านข้างนี่ชอบเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูงานกันขอบคุณวิทยาบุรีครับ โอเคครับแบตเท่าไหร่เนี่ย โอ้91ใช้ไปแค่ 9% เองเหรอเนี่ย โอเคครับขอให้หันมาคนนะครับที่นี่ลพบุรีบ้านเรา ตอนนี้ผมประกอบเศียรหนุมานหมดแล้วครับกับบางหลัง จอนหูแก้มกระบังข้าง ชายปาก ผมกลัวใส่ ยิบเกินไป <laughs> ฉีดออกมาเท่านิ้วก้อยนี่เนี่ยดูจอนหูมันจะเก็บได้ไหมเนี่ยเครื่อง กระบังหลังเนี่ยฉีดเท่านิ้วก้อยอ่ะแต่ก็คง เท่ากับองค์พระนารายณ์แล้วกำลังดี4 เซนนะ โอเคครับ ก็แก้ๆไปนะผมก็ขอจบแล้วครับวันนี้ ขอบคุณพี่ซีใหญ่บุรีให้ได้โครงเสียนหนุมาน อย่างเยอะ <laughs> เดี๋ยวทำอะไรเล่นหน่อยนะผมว่าผมจะลองทำเป็นแหวนดู แหวนหนุมานโอเคครับ ขอให้หนุมานเจริญใจครับผมก็ปรับไปครับ ก็นี่จะต่อคอเข้าไป นี่แบบว่าได้โครงรวมๆแล้วเป็นเสียนหนุมาน โอเคครับขอให้หนุมานคุ้มครองทุกคนนะครับ ผมก็กลับย้อนกลับไปแก้ได้ เดี๋ยวดูกันอันนี้เป็นรวมๆแล้วผมก็จะยืดตรงไหนจะปั้นตรงไหนเพิ่มอะไร นี่ก็ได้โครงรวมเนี่ยผมว่าผมจะ ตัดปากหนุมานแล้วก็ให้เล็กลงกว่านี้ ว่าน่าจะดีนะ ปากล่างยื่นเกินไป โอเคครับเส้นปากนะวิ่ง ไม่ดีเลยหนุมาน โอเคครับขอให้หนุมานดวงใจขอบคุณพี่ซีใหญ่บุรีครับผมนั่งจิบเบียร์แล้ว พักแล้วครับฟังเพลงบ้างแล้ว เดี๋ยวแป้งอย่าแป้งเป็นแหวนดูเดี๋ยวลองดูกันใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ พรุ่งนี้มีสอนอีกนะครับก็ เหมือนผมอัดบีมหนักมากเลยแค่ป.1 นะ อัดความรู้แบบว่าอย่างเด็กมหาลัยอะไรเลย แล้วแต่ก็เรื่องธรรมดาถ้าเกิดเขาชอบมันเป็นเรื่องง่ายๆของเขาโอเคครับให้หนุมานจะลอยใจครับ นี่ผมแปลงหนุมานเป็นแหวนแล้วครับเนี่ยดูเนี่ย ตอนนี้ผมยังไม่ใส่ลวดลายอะไรนะใครอยากได้ลวดลายอะไรมาคุยกับผมได้นะครับไงคุยกันนะครับจะหล่อเป็นโลหะหรือจะเอาเป็นต้นแบบก็มาคุยกันนะหนุมาน งานวันนี้ครับ หนุมาน โอเคครับแหวนหนุมานครับ อยากได้เป็นลายอะไรก็บอกได้ผมจะฉีดมาให้นะผมเขียนไฟล์ให้แต่ถ้าเกิดฉีดโมมาผมมีแค่ใยสังเคราะห์ใยที่สามารถเป็นยาง แล้วก็ใยที่ แข็งๆได้โอเคครับแต่ แต่ถ้าเกิดหล่อเป็นโลหะนี่คุยกันนะครับ ผมจะหล่อโบราณให้แต่ถ้าเกิด จะหล่อแว็กคุณก็ซื้อเส้นแว็กมาหรือซื้อเส้นหล่อโลหะมาให้ผมนะครับ ก็ผมไม่มีตังค์ครับ อยู่1,000 กว่าบาท หรือจะหล่อเป็นเหล็กเลย ฉีดเป็นเหล็กเลยก็เส้นอยู่20,000 18,000 17,000 <laughs> แล้วซื้อหัวฉีดให้ผม มาเผื่อด้วยสักโหลหนึ่งด้วยนะ ผมก็ไม่เคยใช้นะไอ้เส้นเหล็กอะเขาบอกว่าใช้ไปอะหัวฉีดมันจะพังไง เพราะมันฉีดไปมันจะเสียดสีเหล็กจะเสียดสีความร้อนฉีดไปมันเสียดสีกัน หัวฉีดมันก็จะบานขึ้นอะไร โอเคครับแหวนหันมาชอบกันไหมครับงั้นโน้ตพักแล้วนะครับจิบเบียร์แล้ว <laughs> พักคอมแล้วใช้ไฟไปเท่าไหร่เนี่ยแต่สอนเสร็จ ใช้ไฟไป 17% เอ้ย18%ตอนนี้เหลือ82จาก100ใช้ไฟไป 18% โอเคครับใครหันมาคุ้มครองนะครับเดี๋ยวลพบุรีบ้านเรา โอเคครับชอบกันหรือเปล่า ไปแล้ว นี่ผมแปลงหนุมานเป็นแหวนแล้วเรียบร้อย
โอมคันลูกูจะปลุกหนุมานให้หน้าที่การงานข้าจงรุ่งเรืองทำการสิ่งใดก็ให้สะเทือนถึงเมืองมั่งมีซึ่งเงิน
ตอนนี้ผมยังไม่ใส่ลวดลายอะไรอ่ะใครอยากได้ลวดลายอะไรมาคุยกับผมได้นะครับไงคุยกัน จะหล่อเป็นโลหะหรือจะเอาเป็นต้นแบบมาคุยกัน
ทอง ให้โชคจงหนุน บุญหล่นทับ ตกถิ่นแดนใดอย่าได้หม่นมอง
ผมแวะหนุมาน
บารมีปู่จงคุ้มครองป้องภัย
ก็จะไหว้ ว่า ผมจะฉีดให้นะผมเตรียมทำอะไรให้แต่ถ้าเกิดฉีดโมมาผมมีแค่ใยสังเคราะห์
ลูกที
ใยที่สามารถเป็นยาง แล้วก็ใยที่ แข็งๆได้โอเคครับ แต่ถ้าเกิดหล่อเป็นโลหะนี่คุยกันนะครับผมจะหล่อโบราณให้แต่ ถ้าเกิดจะหล่อแว็กคุณก็ซื้อเส้นแว็กมาหรือซื้อเส้นหล่อโลหะมาให้ผมนะ ก็ผมไม่มีตังค์ครับอยู่1,000 กว่าบาทหรือจะหล่อเป็นเหล็กเลยฉีดเป็นเหล็กเลยก็เส้นอยู่20,000 18,000 17,000 <laughs> แล้วซื้อหัวฉีดให้ผม มาเผื่อด้วยสักโหลหนึ่งด้วยนะ ผมก็ไม่เคยใช้นะไอ้เส้นเหล็กอะเขาบอกว่าใช้ไปอะหัวฉีดมันจะพังไง เพราะมันฉีดไปมันจะเสียดสีเหล็กจะเสียดสีความร้อนฉีดไปมันเสียดสีกัน หัวฉีดมันก็จะบานขึ้นอะไร โอเคครับแหวนหันมาชอบกันไหมครับงั้นโน้ตพักแล้วนะครับจิบเบียร์แล้ว <laughs> พักคอมแล้วใช้ไฟไปเท่าไหร่เนี่ยแต่สอนเสร็จ ใช้ไฟไป 17% เอ้ย18%ตอนนี้เหลือ82จาก100ใช้ไฟไป 18% โอเคครับใครหันมาคุ้มครองนะครับเดี๋ยวลพบุรีบ้านเรา โอเคครับชอบกันหรือเปล่า ไปแล้ว